บอกให้เราเห็นเป็นหางอีกเลย
บั้งไฟบั้งที่4นะครับ
ครับเดี๋ยวส่งต่อให้คณะกรรมการฟัง
กำลังขึ้นสู่ฐานนะครับ
ผู้ใหญ่สุเทพจันทีเนาะได้ดำเนินการ
บั้งที่4ของวันนะครับ
ตอนนี้บั้งไฟ เกิดพ้นของสู่ฐาน มีอยู่สองบั้ง บั้งที่เป็นก้อนนะครับเป็นบั้งน้อยนะครับ ทีมงานสอแสงท่าไฟของพี่น้อง ชาวบ้านหนองผือทั้งสามหมู่ หมู่8หมู่12หมู่14ครับ มาสอยการสอยงาน พี่น้องเข้าบ้านตลาดหนองเรือ อีกบั้งหนึ่งเคลื่อนพ้นเข้าสู่ฐาน การกำหนดของท่านนายกการบริหารส่วน
เอาละครับ
บั้งไฟพร้อม พีดพร้อม ธงแดงลงธงเขียวโบกสะบัด ขอให้พี่น้องชาวบ้านหนองผือหมู่8 หมู่
หมู่ 8นะครับ
12หมู่ที่14จงโชคดี
3 หมู่บ้านนะครับ
3 2 1ไป ออกจากฐานทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า
เข้าเมฆไปแล้วเรียบร้อยครับ
ต้นเขาเมฆเรียบร้อย นะ ถ้ามันหมานมันหากินเองดอก จังหวะนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปเฮ็ดหยังอยู่หลังเมฆ
จุดไปหาพญาแถนแล้วครับ
ยังบ่หลุดบ่โผล่ อย่าเฝ้าออกมาเลยเถอะ
หายแล้วครับ
เพิ่นว่าอย่าเฝ้าเห็นเร็วหลายเถอะเพิ่นว่า
ยังหาไม่เจอนะครับตอนนี้ครับผม ปกติค่ายนี้ก็ หายากอยู่แล้วครับ
พี่น้องเฮาหลายหูหลายตาเบิ่งซอยกันเด้อครับ ครับผม ลงมาคุณจะย่างอยู่ พ่อใหญ่บ้านต้องขาเฮาว่า
หาไม่เจอนะครับตอนนี้
180ผ่านไปแล้ว ยังบ่เห็นหางนะครับ
ยังหาไม่เจอนะครับ
ตัวสิทธิประโยชน์ของพี่น้องกันหลายหูหลายตา
เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าจะเจอบั้งไฟหรือเปล่านะครับ
แค่เบิ่งซอยกันนะครับ
ตอนนี้คือหาช่วยกันแล้วแต่หาไม่เจอนะครับ
เอาไปเบิ้งเรดาร์เอาตามไป เอาชัดแล้วชัดเจนแล้ว นี่แหละผมว่าขันหมานสีหากินเอง เรดาร์เบิ้มถอยหลังอีกให้พี่น้องเฮา เรดาร์เบิ้มเรดาร์เบิ้มถอยหลังอีกนะครับชัดเจนชัดเจนตลอด นะ คุณพี่น้องเฮาเด้อนะครับ ขวาน เบาดีเบาดี เรดาร์เบิ้มถอยหลังให้พี่น้องเฮา เพราะว่าปลายไม้ ขอบคุณครับขอบคุณ
เดี๋ยวเรารอดูคะแนนนะครับ
ตาเบิ้งน้ำกัน